สวัสดีนะครับ วันนี้ผม อยู่กับผม The Lee Man Tour นะฮะ วันนี้เราก็จะมา ทัวร์เอ่อเอ่อเฮีย เราก็จะมาทัวร์เซิร์ฟ Minecraft กันนะครับ ใน part แรกของผมที่ผมลงคลิปทัวร์ Far Cry สามไปนะฮะ ก็ ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะทำทัวร์เกมอย่างเดียวนะครับ ไม่ cast เกมนะฮะ มันดูซ้ำคนอื่นไปนะฮะ กับ part สองเราแล้วก็มาทำเอ่อ ทัวร์เกมไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมก็จะไม่ได้ทัวร์แต่มาเซิร์ฟ Minecraft นะ ผมก็ทัวร์พวกเกม Sleeping Dog นะฮะ part สามนี่ผมก็จะพาไปทัวร์ Sleeping Dog กันนะฮะ แต่อันนี้ขอ Minecraft ก่อน มันอยู่ไม่ได้จริงๆ อ้าว สัตว์ โอเคนะฮะ แล้วก็ ไปกันเลย จะไปไหนก่อนดี เยี่ยมชมแถวนี้ก่อนนะฮะ เอฟ หนึ่ง นี่เพื่อดูนะฮะ โอเค แล้วก็มาดูตรงนี้กันเลยแหม ค้างนะฮะ ช่าง คือของผมมัน เอ่อ การ์ดจอกากนะฮะ ช่างแม่ง นี่ก็เป็นจุด นี่ก็เป็นจุดซื้อของหรือเปล่า วะ ใช่ไหมวะ น่าใช่นะฮะ จุดซื้อของ เดินมาเดินมา อันนี้ก็เป็นว่างเปล่าหมดเลย โอเค ก็ดูพวกนี้ไปแล้วกันนะ ต่อไป ก็จะไป ตรงทางเดินนี้มันค้างยังเลยวะ นั่นตรงนั้นฮะ เราจะไปดูตรงนั้นว่ามีความงดงามแค่ไหนกันฮะ เอ้ย คือเอาจริงๆ เครื่องผม แม่งเล่น Minecraft ไม่เกิน สิบสองคนนี้ก็ค้างแล้วนะฮะ แต่นี่แม่ง เล่นทีนี้เข้าเซิร์ฟเลยมันก็เลยค้างแบบนี้นะ ก็ขอไป นะฮะ โอเค นี่ก็เป็นน้ำพุของเซิร์ฟ Minecraft จี จี นะฮะ โอเค อ้าว นี่ก็เป็นน้ำพุของเซิร์ฟ Minecraft จี จี นะฮะ สำหรับรูปของแนวผมนะฮะ ผมก็หารูปลงไม่ได้จริงๆนะฮะ ส่วน Minecraft จี จี นะ ใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง แต่ผมไปตรงนั้นก่อนได้ไหม ตรงเบคอนนะ เบคอน เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ เอาเฮ้ย เอาแม่งกลับมาสู่เกมไม่ได้ เออ โอ้ย เล่นเซิร์ฟทีแม่งก็เป็นอย่างนี้ตลอดเครื่องกู นะ ก็เข้าไปนะ ตรงนั้นก็คือเบคอนนะฮะ อยู่ตรงจุดสปาว โอเคนะเราก็จะ warp ไป โอเค warp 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 อ้าว ไอ้สัตว์นี่มัน warp มาจุด spawn โอ้ย สัตว์และสัตว์และ โอเค โอเคนี่มัน warp มาจุด spawn นี่วะอ้าวแล้วประตู warp ล่ะ อ้าวเอ้ยหลงละ อ้าว โอ้ยช่างแม่งเราก็เข้าไปข้างในดีกว่านะฮะ อย่ายุ่งเลยงั้นผมไม่พาทัวร์ที่เหลือใครอยากเล่นก็เล่นเองแล้วกัน ผมจะพาทัวร์แค่ตรงนี้ผมไม่พา warp ไปจุดหาของละ warp ที่แม่ง warp มาจุด spawn เฉยเลย ฆ่าแม่งจังเลย นี่คือวิวของเซิร์ฟ Minecraft จี จี คร่าวๆนะ โอเคเราจะไปตรงนู้นกันเลย ไปดิเฮ้ย ไปไปไปเลย โห นี่ผมไม่ได้เติมนะถ้าเติมแม่งจะเป็น game mode ได้หรือเปล่า ไม่ทราบ ว้าว เทปเนี่ยชาวล็อกชาวล็อก นี่คือน้ำตกนะฮะ แม่งสวยแล้วเข้าไปได้ไหมวะเข้าไปไม่ได้ ผมก็เพิ่งเล่นมาได้แค่ประมาณ เอ่อ สี่วันเองครับเพื่อสำรวจนะฮะ ผมจำได้ว่าแม่งจะมีประตูวาร์ปไปนะฮะ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ ใครอยากเล่น เดี๋ยวผม เอ่ออะไรวะ ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างกูก็บอกไปแล้วนี่วะเออวะ แม่ โอ้แม่งค้างจังวะโอเค ส่วนใครอยากเล่นก็ มาเล่นกันเลยนะเซิร์ฟ Minecraft จี จี นะ ส่วนใครที่มีไอดีแท้ก็ดีไปนะผมใช้ดีเถื่อนนะตอนนี้ นั่นครับนั่นก็คือเอ่อเฮียอะไรวะมันตามมันไปดีกว่า จำได้ว่านัดกับเพื่อนได้แต่มันคงไม่มาแล้ว นะ ช่างแม่ง โอเคนะ เหตุผลที่ผมไม่ได้ทำสกรีนเพราะว่าผมไม่อยากเล่น Minecraft นะ ผมไม่ชอบเล่นเซิร์ฟนะโอเค ก็ขอลาไปก่อนนะฮะส่วนใครที่อยากเล่นก็มาเล่นเองแล้วกันช่างแม่งแหละนะครับสวัสดีครับ